สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับนะก็จะเอาเขาเรียกว่ากีตาร์ที่มันเป็นแบบ fingerboard นะครับนะที่เป็นแบบคอยกหรือที่เขาเรียกว่า light fingerboard นะตัวนี้นะครับนะ ซึ่ง light fingerboard เนี่ยนะครับหรือที่เป็นคอยกเนี่ยนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยยี่ห้อดังๆก็คือ Daniel Frederick นะครับ Daniel Frederick เขาก็จะ มันทำคอยกอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็เพื่อที่จะนะครับนะคือคนเล่นกีตาร์คลาสสิกเนี่ยเวลาเขาเล่นข้างในเนี่ยเขาจะเล่นยากนะครับนะเขาจะเล่นยาก คือถ้าเป็น cutaway จะล้วงได้นะครับนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ cutaway เนี่ยนะครับนะก็เล่นมันก็จะติดหน่อยนะครับนะเพราะนั้นก็เหมือนเขาพัฒนาขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้กีตาร์คลาสสิกเนี่ยนะครับนะมันเล่นข้างในมันง่ายขึ้นนะครับนะเขาก็เลยทำลักษณะอย่างนี้ครับเขาอย่างนี้เนี่ยเรียกว่า light fingerboard นะครับคือคอมันจะยกขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตว่านะครับนะเห็นไหม ไมหน้าเนี่ยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมคือคอเขาจะยกขึ้นมานะครับนะเพื่อนเห็นไหมตรงนี้นะครับนะคอยกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นข้างในเนี่ยนะครับนะเราก็จะเล่นง่าย เนี่ยพวกเนี้ยหรือว่าเล่นพวกCapriccio Arabe อะไรพวกเนี้ย เราจะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่า มันยกเพื่อที่จะ เวลาคนเล่นข้างในจะได้สะดวกนะครับนะซึ่งต้องบอกว่า กีตาร์สมัยใหม่ เริ่มจะทำอย่างนี้กัน เยอะแล้วนะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนะ มันเป็นกีตาร์ราคาไม่แรงมากแค่18,000นะครับนะแต่ว่าทำคอเป็นแบบคอยกแบบนี้นะครับนะซึ่งต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคอยกอย่างเงี้ยต้องมี 60,000 up ขึ้นไปนะครับนะตัวที่เขาทำ Copy Daniel Frederick เนี่ยนะครับนะต้องมี 60,000 up ขึ้นไปถึงจะได้คอยกอย่างนี้นะครับนะแต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเขาเรียกเป็นรุ่น Daniel Frederick การ DF69 Retro นะครับนะซึ่งตัวนี้เขาทำ Copy นะครับทำ Copy Daniel Frederick ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นรุ่นเป็น Solid Top นะครับนะต้องบอกว่าเป็นรุ่นครบรอบ 45 ปีของ Martinez นะเขาก็เลยทำอะไรที่มันเฮ้ยเจ๋งๆออกมานะครับนะตัวนี้เป็นรุ่นคอยกเนาะอ่ะแต่ว่าไอ้ประเด็นเนี่ยของผมมีไม่เยอะแล้วนะครับมาของค่อนข้างมีจำกัด เพราะนั้นหมดล็อตนี้แล้วนะครับเราก็จะหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยสีไมน่าเขาจะย้อมเหลืองนะครับนะแบบพวกคล้ายๆกีตาร์พวกตระกูลโคโนจะย้อมเหลืองทำเป็นเรโทรจะดูเก่าๆนิดนึงอะไรพวกนี้นะครับเขาเรียกเรโทรนะครับนะก็ นะเผื่อใครชอบตัวนี้นะครับนะเคยใช้ชอบนี้เนี่ยหัว ก็บอกเลย Copy Daniel Frederick มาเลยนะครับแค่ไม่มีบากนี่นั่นเองนะครับนะหน้าตายัน rosette ก็ rosette ของ Daniel Frederick เลยนะครับนะอ่ะก็ตัวนี้ 18,000นะครับนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเหลือแค่ตัว 2 ตัวเท่านั้นแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับนะต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ของปีที่แล้วนะครับนะทำแล้วก็เหมือนทำแค่ปีเดียวแล้วจบเลยเป็นของที่ระลึกครบรอบ 45 ปีนะครับนะอ่ะคือใครอยากได้นะตัวนี้นะครับนะราคา 18,000นะครับนะตัวนี้ Martinez DF69 Retro นะครับนะเป็น Solid Top นะครับนะ18,000นะครับนะอ่ะโอเค ใครชอบตัวนี้นะครับนะของอยู่ที่สาขา Plazalagoon นะครับนะก็แวะเข้ามาลองได้แล้วกันนะครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ